ค่อยๆ ปั่นเข้าไป ตอนนี้ปลายสำลีไปถึงแก้วหูแล้ว ช้าๆค่อยๆปั่น ตัวสำลีเนี่ยก็จะเหมือนแกนซักผ้าเลยนะ เราจะไปเอาไขมันรอบๆหูออกกัน เสร็จแล้วเราจะ ทำให้มันเป็นปมข้างในเพื่อจะขัด เอา คราบไขมันคราบขี้หูออกมา จับมันเป็นปมแล้ว อืม ใช่ไหม อย่างนี้แหละ โอ้ย ก็ น่าจะสะอาดนะ ไอ้ยา นะ จำเจ๊ฝุ่ยได้ไหม เจ๊ฝุ่ยเจ๊น้อยเจ๊อ้วนน่ะเจ๊อ้วนที่เมื่อก่อนขายเทปอ่ะ
อืม
เจ๊อ้วนตายไปแล้วอ่ะ
ต้นไหน
ก็มันแทรกคูอ่ะ เมื่อก่อนขายเทปหน้าไหนอ่ะ ขายกั๊บเทปขายแผ่นซีดี ที่ไอ้หน้าหอนาฬิกา
ใครวะ
เจ๊อ้วนน่ะนะโอ้ย พวกที่ฟังดนตรี
อีกสองคนพี่น้องน่ะ
ใช่คนเป็นพี่อะตาย
อ้าว มาตายก็
ตายไปแล้วก็เขาไปงานศพมาวันเผาก็ไป ก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมา
ก็ก็มันมีคนน้องคนสวยสวยนะ
เอออันนั้นเจ๊น้อยเจ๊น้อยยังไม่ตายเจ๊อ้วนตายอ่ะ
เออไอ้คนพี่มาตายอ่ะ
ใช่แต่เราไม่รู้เป็นอะไรตาย
มันเปลี่ยวะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะมันไม่เคยอู้แล้วนะ
หมอสันไปงานศพแล้ว
แล้วนี่เหลือผู้หญิง
กุผาไปงานศพอ่ะ ไปถามกุผาดิ
เอ๊ะแล้วเหลือ ไม่ใช่แล้วเหลือผู้หญิงคนหนึ่งมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้ ไปอยู่บ้านหน้าสักไพบูลย์เลย
ก็อยู่เจ๊น้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่าจะไปหาเขาเนี่ย
หน้าสักไพบูลย์เนี่ยค่ะ
ข้างๆไง
ข้างหน้าตรงข้าม
ด้านข้างเขา สหไปบูลมีสองฝั่งเหรอ บ้านเขาก็ซื้อเองตรงร้านที่เขาทำอาหารหมาน้อยๆนั่นน่ะ
อืม แล้วไอละไอละ
ร้านอาหารหมาใหญ่ๆก็ไปอยู่ตรงนู้นไง ทางที่จะไปแม่สายอยู่ทางขวา
แล้วของน้องมัน
เออ ร้านขายอาหารหมาเขาอะ
จะไปหาเขาทำไม
ทั้ง ทั้งตึกทั้งก็จะเอาไฟล์ภาพที่ถ่ายรูปในงานไปให้เขา เอาละข้างนี้จบแล้วจะไปข้างนู้นกันแล้ว ไปหายคันหายคัน เอาไอซะเลยไอโชว์
รำคาญรำคาญไอ
คนเฒ่าอายุหกสิบแล้วก็ ไปพบรักกับหนุ่มนักร้องนักดนตรีเขา ไม่รู้จะไอ้นั่นก็มีลูกมีเมียแล้วไปปอกลอกกันไงไม่รู้เดี๋ยวก็หมดเนื้อหมดตัวว่าไม่รู้ เอาล่ะอยู่เฉยๆนะ เจอขี้หูหน่อยหนึ่งละเอ๊ะออกมาได้ปะ จะมีชิ้นใหญ่ตามมาไหม เอ๊ะชิ้นเล็กชิ้นเล็ก อ้าวไปไหนแล้ววะ อืม อืมข้างนี้ มันไม่มีโซนที่จะเข้าไปแค่ มันโดนเล็บหนีออกไปหมดเลยข้างๆอ่ะ แล้วหูทำไมมันเหมือนเล็กลงวะเนี่ยอ่ะ
อยากไอเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะไอก่อนไหม เรื่องเยอะจริงๆนะเนี่ย ช้าๆนะอ่าเจอแล้ว ค่อยๆแซะ ค่อยๆงา ค่อยๆแซะทำงาน โอ้ย อีกล้องนี่โดนนิดโดนหน่อยก็ แกว่งไปแกว่งมา โดนนิดโดนหน่อยก็ปิดไปคนเดียวเหี่ย อ๋อ ฉันเมื่อกี้ไปถึงไหนละ เมื่อกี้ก็แซะได้แต่นี่เลยแซะลำบากเลย อ่ะ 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 น่าจะมีร่องเสียบแล้ว จะเสียบแล้วนะอยู่เฉยๆล่ะ ห้ามดิ้นนะเจ็บนะเพราะว่าอันนี้มัน มันจะแย่กว่าข้างนู้นอีกอะ มันไม่ใช่เยอะนะเพราะว่าว่าหงีอะ เอาไปแบบรวมกันอัดอยู่ข้างในอะ เจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะ อ่าเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงอย่าดึงอย่าดึงหูนี้นะ อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าดึงตัวหนีสิ อืม อืม อ้าย
อืม
อ่าออกมาหมดแล้ว
อืม
บอกว่าอย่าดึงตัวหนีอย่าดึงตัวหนี กล้องไปหลุดเฟรมหมด
เจ็บสิ
หนีเจ็บไงไม่ใช่เจ็บด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวก็ยากเลย
มันเล็กกว่าอันนู้นแต่ว่ามันไปติดขอบแก้วหูเหมือนกันนะทั้งสองอันน่ะ
มัน มันบางกว่านะ
ไม่ใช่ก็ข้างนี้หนีเอาเล็บไปแงะมันแล้วอ่ะ
มันก็ไม่น่าจะถูกอย่างเงี้ยยังไม่หายขาดเลย
โอ้เขาจะไปรู้ได้ไงก็มันแงะไปแล้วไง
นี่ก็ตัดเล็บออกดูเล็บมันยาว
อืม ก็ ไม่จำเป็นมาก ปล่อยไว้อย่างเงี้ยผมสวยจะตายไม่ต้องไปดัดแล้ว เอาแค่ ย้อมผมก็ย้อมอะไรก็อะไรผมร่วงหมด อืม ไม่มีอะไม่มี ไม่มีขี้หูละอ่า แล้วไม่ชอบเอาเล็บไปแคะหูคนเดียวเล่นเหรอ
คันคันเป็นคัน
ก็ไม่ไม่ไม่เอากิ๊บอะกิ๊บอะ กิ๊บที่ติดผมอะกิ๊บติดผมอันน้อยๆสีดำมันอะเอาพวกนั้นนะแคะดีกว่า ถ้ากิ๊บน้อยอย่างนั้นจะดีกว่าอีก อืม ใช่ไหม อืม อ่าดูเหมือนไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้เราจะเอาสำลีเขาจะเอาสำลีปั่นไปที่ขอบแก้วหูนะอยู่นิ่งๆนะ เอา เทียนมีมี่มีอ่ะ
โทรมาทำไมไปอีกแล้ว
ถามมันเลย โทรมาทำไมไม่เห็นเหรอแค่หูอยู่
ฮัลโหล อะไร เออเออเออเดี๋ยวไปซื้อให้
ใครหลานเหรอ
ร้าน
โอ้ อ้าวไม่ไม่วางหัวมันวางละ หลานนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม เทียนมีมีมี เทียนมีกับเทียนไม่มี
มันจะกินชมพู่
ชมพู่อะไรเหรอ อ่า อ่า ใช่ไหม อ่าแต่เนี้ยขมวดเป็นปมขัดขัดขัดถูถูถู ยังเมามันเลยเย่ ล้างหูกันเรามาต่อกัน เราจะเอาสำลีปั่นเข้าไป
ตอนนี้เราก็จะเอา
ที่ขอบแก้วหูกันเล
ไม้ไปเกาเกาเล่นนะ
ย ปั่นไปแล้วปั่นลึกๆถึงขอบแก้วหูแล้วอย่าดิ้นนะนิดเดียว
เกาเศษขี้หูออก
เดี๋ยวจะเอาคราบไขมันออกมาให้หมดเลย
อืม
คราบขี้หูครับพอโดนน้ำยามันก็จะละลาย
อันนี้มันจะช่วยได้
ถ้ามีนะแต่ดูเหมือนว่าไอ้เศษเล็กเศษน้อยอ่ะมัน
อ่า มันให้
มันติดออกมาตั้งแต่ตอนแรก
ผ่านแล้วใช่ไหม โอ้
อืมตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่
อืม
ข้างในมีเหลืองไหมเอ๊ะเหลืองนิดเดียว เหมือนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวขออีกสักรอบหนึ่ง
อืมครับ
ไป เอ้าขวางทางอีก
โย
โอเค
่
เห็นแก้วหูไหมเห็นแก้วหูกันไหม เราปั่นไปถึงขอบแก้วหูแล้ว ก็ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ทั้งครอบครัวเลยนะ ใครอยากจะช่วย ช่วยช่อง โอนเงินมาได้เลยนะครับธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ครับ บุษวงค์กฏอยู่ยืนยงตอนนี้ต้องการเงินทุนมาก อืม อ่าหายคันแล้วสบายแล้ว เห็นไหม เห็นเขาตายเราก็รีบนอนเห็นเขาตายเราก็รีบกิน เห็นเขาไม่สบายเราก็รีบออกกำลังกายเลย กินดีนอนดีหลับดีฮ่าสบายอ๋อ กินแล้วก็ต้องขี้ด้วยครับ ถ้าขี้ไม่ได้ก็ตายเหมือนกันนะครับ กินไม่ถ่ายก็ตายเหมือนกัน
เออมันยังเหลือพี่ชายคนโตมันที่ตาโตโตอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยไอคนที่มันอยู่กับเจ๊หงนั่นน่ะไอคนที่สองเนี่ยอยู่กับเจ๊หงอันตายแล้วคนโตยังอยู่ยังอยู่เออใช่
เออคนไหนตาย
คนที่สองไงที่มันอยู่กับเจ๊หงร้านตัดผ้า
คนอยู่กับเจ๊โหมีที่ไหนคนอยู่เจ๊โหแล้วผัว ก็ผัวเจ๊โหไง
ก็ผัวเจ๊หงมันเป็นน้องของคนที่ตาโตๆที่ว่าเนี่ยแหละ
เออ ไอ้นี่ตายนี่เมื่อวานแล้วแต่ไอ้คนโตที่มัน
ยังไม่ตายยังมา
ที่ที่มันไข่เทปนั่นแหละ
เออมันมามันมางานศพ
อันนั้นไปเห็นหอเดี๋ยวนี้ไปไหน
ไอ้นั่นไม่ได้ขายเทปมันซ่อมนาฬิกากิจการขายเทปมันเป็นของเจ๊น้อยกับเจ๊อ้วน
เออเออเออแล้วไปไหนรู้รู้ไม่เห็นหรอ
ก็มางานศพแต่ไม่รู้ว่าทำงานอะไรไม่ได้ถามไปแล้วครับบ๊ายบาย
มันไปอยู่แถวสันโค้งไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม มันเหมือนไม่มีอ่ะแต่มันมีอยู่นะ ช้าๆค่อยๆเจ็บแล้วบอกนะห้ามดิ้นหนีนะ ช้าช้า ช้า ช้าช้า ตอนนี้ เราจะใช้วิธีค่อยๆแซะแล้วงัด ไปทีละนิด อ่างัด อืมไปถึงด้านในละ โอ้โหมันไปติดขอบแก้วหูเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหมุนนะมันจะเจ็บหน่อยนะอย่าดึงหูหนีนะ อืมช้าๆจะหมุนแล้วนะ ช้าๆเจ็บนิดนึงนะ เจ็บนิดนึงนะอย่าดึงหูหนีนะ จะทำช้าๆหน่อย โอเค อย่าดึงหูหนีนะ
อืม อืม
นิดเดียวนิดเดียวอยู่เฉยอยู่เฉย อย่าดึงหูหนี
อืม อืม อืม
อยู่เฉยสิอยู่เฉยอยู่เฉย โอเค อ่ะจบละ
อืม
นี่ อยากเห็นไหม
อืม
เอากลับบ้านไหม
อืม
อ่ะดู
อืมมีเยอะเลยเหรอ
ใช่
เอ๊ะดูอย่างก็ไม่มี
<laughs> ล้างหูกัน อืมเป็นไง ตอนนี้เราก็จะเอา ไม้ไปเกาเกาเล่นนะ เกาเศษขี้หูออก อืม อันนี้มันจะช่วยได้ อ่า เห็นไหมให้ ผ่านแล้วใช่ไหมโอ้ อืม อือหือ โย่ อืม ค่อยๆ ปั่นเข้าไป ตอนนี้ปลายสำลีไปถึงแก้วหูแล้ว อืมช้าๆค่อยๆปั่น ตัวสำลีเนี่ยก็จะเหมือนแกนซักผ้าเลยนะ เราจะไปเอาไขมันรอบๆหูออกกัน เสร็จแล้วเราจะ ทำให้มันเป็นปมข้างในเพื่อจะขัด เอา คราบไขมันคราบขี้หูออกมา จากมันเป็นปมแล้ว อืม ใช่ไหม อย่างนี้แหละ โอ้ย ก็ นะ จำเจ๊ฝุ่ยได้ไหม เจ๊ฝุ่ยเจ๊น้อยเจ๊อ้วนน่ะเจ๊อ้วนที่เมื่อก่อนขายเทปอ่ะ
อืม
เจ๊อ้วนตายไปแล้วอ่ะ
ต้นไหน
ก็มันแทรกคูอ่ะ เมื่อก่อนขายเทปหน้าไหนอ่ะ ขายกัปเทปขายแผ่นซีดี ที่ไอ้หน้าหอนาฬิกา
ใครวะ
เจ๊อ้วนน่ะนะโอ้ย พวกที่ฟังดนตรี
อีกสองคนพี่น้องน่ะ
ใช่คนเป็นพี่อะตาย
อ้าว มาตายก็
ตายไปแล้วก็เขาไปงานศพมาวันเผาก็ไป เขาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมา
ก็ก็มันมีคนน้องคนสวยสวยนะ
เอออันนั้นเจ๊น้อยเจ๊น้อยยังไม่ตายเจ๊อ้วนตายอ่ะ
เออไอ้คนพี่มาตายอ่ะ
ใช่แต่เราไม่รู้เป็นอะไรตาย
มันเปลี่ยวะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะมันไม่เคยอู้แล้วนะ
หมอสันไปงานศพแล้ว
แล้วนี่เหลือผู้หญิง
กุผาไปงานศพอ่ะ ไปถามกุผาดิ
เอ๊ะแล้วเหลือ ไม่ใช่แล้วเหลือผู้หญิงคนหนึ่งมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้ ไปอยู่บ้านหน้าสักไพบูลย์เลย
ก็อยู่เจ๊น้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ว่าจะไปหาเขาเนี่ย
หน้าสักไพบูลย์เนี่ยค่ะ
ข้างๆไง
ข้างหน้าตรงข้าม
ด้านข้างเขา สหไปบูลมีสองฝั่งเหรอ บ้านเขาเขาซื้อเองตรงร้านที่เขาทำอาหารหมาน้อยๆนั่นน่ะ
อืม แล้วไอละไอละ
ร้านอาหารหมาใหญ่ๆก็ไปอยู่ตรงนู้นไง ทางที่จะไปแม่สายอยู่ทางขวา
แล้วของน้องมัน
เออ ร้านขายอาหารหมาเขาอะ
จะไปหาเขาทำไม
ทั้ง ทั้งตึกทั้งก็จะเอาไฟล์ภาพที่ถ่ายรูปในงานไปให้เขา เอาละข้างนี้จบแล้วจะไปข้างนู้นกันแล้ว
อืม
ไปหายคันหายคัน เอาไอซะเลยไอโชว์
รำคาญรำคาญไอ
คนเฒ่าอายุหกสิบแล้วก็ ไปพบรักกับหนุ่มนักร้องนักดนตรีเขา ไม่รู้จะไอ้นั่นก็มีลูกมีเมียแล้วไปปอกลอกกันไงไม่รู้เดี๋ยวก็หมดเนื้อหมดตัวว่าไม่รู้ เอาล่ะอยู่เฉยๆนะ เจอขี้หูหน่อยหนึ่งละเอ๊ะออกมาได้ปะ จะมีชิ้นใหญ่ตามมาไหม เอ๊ะชิ้นเล็กชิ้นเล็ก อ้าวไปไหนแล้ววะ อืม อืมข้างนี้ มันไม่มีโซนที่จะเข้าไปแค่ มันโดนเล็บหนีออกไปหมดเลยข้างๆอ่ะ แล้วหูทำไมมันเหมือนเล็กลงวะเนี่ยอ่ะ
อยากไอเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะไอก่อนไหม เรื่องเยอะจริงๆนะเนี่ย ช้าๆนะอ่าเจอละ ค่อยๆแซะค่อยๆงา ค่อยๆแซะแล้วงา โอ้ย อีกล้องนี่โดนนิดโดนหน่อยก็ แกว่งไปแกว่งมา โดนนิดโดนหน่อยก็ปิดไปคนเดียวเหี่ย ฉันเมื่อกี้ไปถึงไหนละ เมื่อกี้ก็แซะได้แต่นี่เลยแซะลำบากเลย อ่ะ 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 น่าจะมีร่องเสียบแล้ว จะเสียบแล้วนะอยู่เฉยๆล่ะ ห้ามดิ้นนะเจ็บนะเพราะว่าอันนี้มัน มันจะแย่กว่าข้างนู้นอีกอะ มันไม่ใช่เยอะนะเพราะว่าหงีอะ เอาไปแบบรวมกันอัดอยู่ข้างในอะ เจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึงนะ อ่าเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงอย่าดึงอย่าดึงหูนี้นะ อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าดึงตัวหนีสิ อืม อืม อ้าย
อืม
อ่าออกมาหมดแล้ว
อืม
บอกว่าอย่าดึงตัวหนีอย่าดึงตัวหนี กล้องไปหลุดเฟรมหมด
เจ็บสิ
หนีเจ็บไงไม่ใช่เจ็บด้วยละ
เออเจ็บไปยากเลย
มันเล็กกว่าอันนู้นแต่ว่ามันไปติดขอบแก้วหูเหมือนกันนะทั้งสองอันนะ
มัน มันบางกว่านะ
ไม่ใช่ค่ะข้างนี้หนีเอาเล็บไปแงะมันแล้วอ่ะ
มันก็ไม่น่าจะถูกอย่างเงี้ยยังไม่หายขาดเลย
โอ้เขาจะไปรู้ได้ไงก็มันแงะไปแล้วไง
นี่ก็ตัดเล็บก่อนด้วยเล็บมันยาว
อืม ก็ ไม่จำเป็นมาก อ่ะ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยผมสวยจะตายไม่ต้องไปดัดแล้ว เอาแค่ ย้อมผมก็ย้อมอะไรก็อะไรผมร่วงหมด อืม ไม่มีอะไม่มี ไม่มีขี้หูละอ่า แล้วไม่ชอบเอาเล็บไปแคะหูคนเดียวเล่นเหรอ
คันคันคัน
ก็ไม่ไม่ไม่เอากิ๊บอะกิ๊บอะ กิ๊บที่ติดผมอะกิ๊บติดผมอันน้อยๆสีดำมันอะเอาพวกนั้นนะแคะดีกว่า ถ้ากิ๊บน้อยอย่างนั้นจะดีกว่าอีก อืม ใช่ไหม อืม อ่าดูเหมือนไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้เราจะเอาสำลีเขาจะเอาสำลีปั่นไปที่ขอบแก้วหูนะอยู่นิ่งๆนะ เอา เทียนมีมี่มีอ่ะ
โทรมาทำไมมาอีกอะ
ถามมันเลย โทรมาทำไมไม่เห็นเหรอแค่หูอยู่
ฮัลโหล อะไร เออเออเออเดี๋ยวไปซื้อให้
ใครหลานเหรอ
ร้าน
โอ้ อ้าวไม่ไม่วางหัวมันวางละ หลานนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม เทียนมีมีมี เทียนมีกับเทียนไม่มี
อันจะกินชมพู่
ชมพู่อะไรเหรอ อ่า อ่า ใช่ไหม อ่าแต่เนี้ยขมวดเป็นปมขัดขัดขัดถูถูถู ยังเมามันเลยเย่ เรามาต่อกัน เราจะเอาสำลีปั่นเข้าไป ที่ขอบแก้วหูกันเลย ปั่นไปแล้วปั่นลึกๆถึงขอบแก้วหูแล้วอย่าดิ้นนะนิดเดียว เดี๋ยวจะเอาคราบไขมันออกมาให้หมดเลย คราบขี้หูครับพอโดนน้ำยามันก็จะละลาย ถ้ามันมีนะแต่ดูเหมือนว่าไอ้เศษเล็กเศษน้อยอ่ะมัน มันติดออกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว อืมตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนี่ ข้างในมีเหลืองไหมเอ๊ะเหลืองนิดเดียว เหมือนไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวขออีกสักรอบนึง ไป เอ้าขวางทางอีก โอเค เห็นแก้วหูไหมเห็นแก้วหูกันไหม เราปั่นไปถึงขอบแก้วหูแล้ว ก็ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ทั้งครอบครัวเลยนะ ใครอยากจะช่วย ช่วยช่อง โอนเงินมาได้เลยนะครับธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ครับ บุษวงค์กฏอยู่ยืนยงตอนนี้ต้องการเงินทุนมาก อืม อ่าหายคันแล้วสบายแล้ว เห็นไหม เห็นเขาตายเราก็รีบนอนเห็นเขาตายเราก็รีบกิน เห็นเขาไม่สบายเราก็รีบออกกำลังกายเลย กินดีนอนดีหลับดีฮ่าสบายอ๋อ กินแล้วก็ต้องขี้ด้วยครับ ถ้าขี้ไม่ได้ก็ตายเหมือนกันนะครับ กินไม่ถ่ายก็ตายเหมือนกัน
เออมันยังเหลือพี่ชายคนโตมันที่ตาโตโตอยู่แล้วนะ
เฮ้ยไอคนที่มันอยู่กับเจ๊หงนั่นน่ะไอคนที่สองเนี่ยอยู่กับเจ๊หงอันตายแล้วคนโตยังอยู่ยังอยู่เออใช่
คนไหนตาย
คนที่สองไงที่มันอยู่กับเจ๊หงร้านตัดผ้า
คนอยู่กับเจ๊โหมีที่ไหนคนอยู่เจ๊โหแล้วผัว ก็ผัวเจ๊โหไง
ก็ผัวเจ๊หงมันเป็นน้องของคนที่ตาโตๆที่ว่าเนี่ยแหละ
เออ ไอ้นี่ตายนี่เหมือนว่าแล้วแต่ไอ้คนโตที่มัน
ยังไม่ตายยังบาย
ที่ที่มันขายเทปนั่นแหละ
เออมันมามันมางานศพ
อันนั้นไปเห็นหอเดี๋ยวนี้ไปไหน
ไอ้นั่นไม่ได้ขายเทปมันซ่อมนาฬิกากิจการขายเทปมันเป็นของเจ๊น้อยกับเจ๊อ้วน
เออเออเออแล้วไปไหนรู้รู้ไม่เห็นหรอ
ก็มางานศพแต่ไม่รู้ว่าทำงานอะไรไม่ได้ถามไปแล้วครับบ๊ายบาย
มันไปอยู่แถวสันโค้งไหนเนี่ย